ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นกล่อง อี ซี ยู ของ เอ ซี Auto Gas นะครับที่ชื่อว่า Stage สี่ QNEXT Plus นะครับก็เป็นตัวใหม่ที่ออกมานะครับออกมาทดแทนตัวที่เป็น Stage สี่ Q-Box นะครับแต่ก่อนหน้านี้จะใช้เป็นตัว Q-Box เนี่ยตัว QNEXT เนี่ยเพิ่งออกมาล่าสุดเมื่อไม่นานนี้เองก็เป็นตัววัสดุที่ทำจากพลาสติกนะครับระบบซอฟต์แวร์ข้างในก็จะไวกว่า Stage Go Fast ดังนั้นรถบางประเภทที่ต้องใช้ทีเด็ดที่ขาดในการจูนหรือว่าฟังก์ชันบางฟังก์ชันที่เป็นรถฟังก์ชันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเลยไม่สามารถใช้ สองร้อย Go Fast ได้เลยจำเป็นต้องมาใช้ ตัว QNEXT Plus ครับ ราง Hana เนี่ยหงทองใช้มาเป็น สิบ ปีแล้วในอยู่ยุคหนึ่งก็ถือว่าเป็นรางที่ดีนะครับในเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นรางที่ดีที่สุดแล้วนะฮะแล้วก็ถ้าไม่นับพวกรางเคอินในตัว Hana เนี่ยจะแยกออกเป็น สอง ส่วนครับแต่ก่อนจะแยกเป็นสีแดงแล้วก็จะเป็นสีเขียวแต่ตอนเนี้ย ถูกทำเป็นสีเขียวอย่างเดียวแล้วก็ใช้ nozzle ตรงเนี้ยเป็นตัวกำหนดเหมือนกับว่าให้เป็นสีแดงข้อดีจะต่างจากพวกราง vortex กับรางที่ต้องเจาะรูเนี่ยคือในเมื่อ nozzle เขาทำมาจากโรงงานนะครับความเสถียรในการเจาะมันจะแม่นยำกว่าแต่ตัวเนี้ยมีอยู่แค่สองเบอร์ใส่ nozzle เข้าไปจะกลายเป็นสีแดงพอถอดออกจะกลายเป็นสีเขียวจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นรางที่เป็นสีฟ้าอันนั้นคือจะจ่าย ซี ซี ที่สูงมาก ถือว่าเป็นรางที่ทนในระดับหนึ่งแล้วเราก็ถูกใช้งานเข้ามาเยอะและนะเมื่อสิบปีที่แล้วถือว่าเป็นรางที่ดีที่สุดเลยนะครับถ้าไม่นับเคอินแต่ในปัจจุบันก็มีรางที่มีเทคโนโลยีหลายๆอย่างขึ้นมาหลายตัวอันนี้ก็ เป็นแบบที่หนึ่งแบบประเภทรางอีกประเภทหนึ่งครับก็คือแบบประเภทที่เป็นรางแยกนะครับนี่ถ้ารางแยกเนี่ยมันจะต้องมีรางเพื่อมาแล้วก็มีท่อแก๊สยาวมีคำถามค่อนข้างเยอะบางทีบอกใช้เป็นรางแยกจะทำแบบไหนดี จริงๆความเป็นจริงคือต้นทุนที่มันเป็นหัวแบบนี้ที่มันไม่มีรางเนี่ยถูกกว่านะฮะแต่ว่าในตัวหงทองเองเนี่ยจะถูกใช้ที่มันเป็นรางแยกเฉพาะรถที่มีท่อ ไอ ดี ที่มีระยะต่างกัน หมายถึงว่าระยะห่างมีท่อยาวที่ต่างกันหรือรถบางรุ่น ที่ท่อไม่สามารถใช้แบบรางได้แต่ในในความคิดผมเองยังคงชอบความที่มันเป็นรางอยู่เพราะว่ามันมีที่ให้ยึดเวลาที่รถมันสั่นเนี่ยมันจะอยู่กับที่แต่ถ้ามันเป็นแบบประเภทรางเนี่ยมันจะแยกเดี่ยวเวลารถวิ่งมันอาจจะมีการสั่นสะเทือนได้นะครับถ้าตัวไหนใส่แบบรางได้จะควรใส่แบบรางซึ่งความเป็นจริงตัวรางแพงกว่าที่เป็นรางแยก รางแยกก็เหมือนกันครับก็จะมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดงตอนนี้เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ก็คือใช้ nozzle เอาถ้าถอดออกเป็นสีเขียวถ้าใส่เข้าไปจะกลายเป็นสีแดงแล้วก็จะมีรางแยกที่เป็นรางสีฟ้าซึ่งจะใช้กับรถที่เป็น ซี ซี สูงอันนี้ก็คือเป็นสเปคของราง Hana ครับ นี่จะเป็นหม้อ Tomasetto นอร์ดิกสังเกตว่ามันจะเป็นรางตรงท่อน้ำเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วตัวหม้อ Tomasetto เนี่ยเป็นหม้อที่เป็นมาตรฐานในระดับที่ใช้กันมาเป็น สิบ สิบ ปีและต้องจำไว้อย่างนี้นะครับอุปกรณ์แก๊สเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ายี่ห้อนี้ดีรุ่นนี้ดีแล้วมันจะดีตลอดไปบางครั้งบางช่วงเวลาต่อให้มันเป็นอุปกรณ์รุ่นเดียวกันมันอาจจะมีในล็อตการผลิตบางตัวที่มันเกิดปัญหานะครับดังนั้นเนี่ยเราหงทองเนี่ยเราทำรถค่อนข้างเยอะเวลาเราใช้เนี่ยเราจะเจอปัญหาค่อนข้างเร็วดังนั้นเนี่ยอยากให้ลูกค้ามั่นใจที่ตัวหงทองในการเลือกนะครับเพราะว่าปัญหาที่มันจะเกิดเนี่ยมันจะไม่เกิดย้อนหลังคนที่จะต้องแก้จะเป็นเราอุปกรณ์มันอยู่ที่ระบบว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตัวเนี้ยหม้อนอร์ดิกเนี่ยมันถือว่าเป็นหม้อที่เป็นลูกใหญ่นะปัจจุบันเนี่ยถือว่าใช้ดีก่อนหน้านั้นมันมีการเปลี่ยนตลอดเวลาวิดีโอหลายๆตัวบางทีพี่ดูเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยรุ่นนั้นมันอาจจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับการผลิตมันเริ่มมีการก๊อปปี้กันเยอะมากเพราะฉะนั้นการจะซื้อของพวกนี้ต้องซื้อจากแหล่งที่ไว้ใจได้นะครับหลายคนซื้อหม้อไปแล้วไปเปลี่ยนดังนั้นร้านจะไม่ได้รับผิดชอบเรื่องนั้นผมแนะนำว่าให้ร้านเป็นคนประกอบซะนะครับเขาจะได้รับผิดชอบเรื่องนั้นได้ตัวนอร์ดิกเนี่ยมันเป็นหม้อที่รองรับในสเปค Data Sheet คือสองร้อยห้าสิบแรงม้า แต่แรงม้าที่เห็นเนี่ย นะครับมันจะมีคู่มือเขาทางเข้าเนี่ยหม้อที่แรงม้าสูงๆเนี่ยจะเป็นแปดมิล นะครับดังนั้นการเดินแป๊บทองแดงจำเป็นต้องเป็นแปดมิลด้วยถึงจะได้แรงม้าที่สูงตามนั้นไม่ใช่ว่าเราใส่หม้อแรงม้าสูงแต่แป๊บทองแดงเราเล็กนะครับคือถ้าสเปคที่สองร้อยห้าสิบมันอาจจะลดลงมาเหลือสักประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแต่หัวใจคือเวลาใส่ไปแล้วแล้วเหยียบ kick down แรงดันมันนิ่งไหมถ้ามันนิ่งเนี่ยถือว่าใช้ได้ตามสเปคเขาเลยเนี่ยจะให้เป็นสองร้อยห้าสิบแรงม้าต้องใส่ multivalve ที่เป็นรูแปดมิลด้วยเขาเรียกว่า multivalve extra แต่ในบ้านเราเนี่ยผู้นำเข้าไม่ได้นำเข้า multivalve ที่เป็น extra เข้ามาเลยมันก็เลยอาจจะมีข้อจำกัดตรงนี้สิ่งที่เขียนเอาไว้ในสเปคใน Data Sheet คือสองร้อยห้าสิบ ใช้งานจริงยังไงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้เราเลือกมาใช้ในระบบที่ร้านเพราะเราเห็นว่ามันค่อนข้างนิ่งมากๆนะครับ ในล็อตบางล็อตนะครับในบางล็อตไหนที่ไม่ไม่ไม่นิ่งเราจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นตรงนั้นอยากให้ลูกค้ามั่นใจในสิ่งที่เราเลือกให้ตัวหม้อ Tomasetto เนี่ยก็จะเป็นการผลิตที่เป็นของอิตาลีถือว่าเป็นหม้อราคาที่ไม่สูงนะครับแล้วก็ได้คุณภาพที่ค่อนข้างดีจุดอ่อนมันจะมีอยู่นิดหน่อยก็คือมันมีประเก็นคือเกือบทุกยี่ห้อครับมันก็จะมีโอกาสรั่วแต่ก็อาจจะใช้งานกันไประดับที่เยอะมากๆนะครับแสนสองแสนโลก็อาจจะมีการรั่วซึมตรงนี้ได้บ้างนะครับในตัวเปลี่ยนก็จะมีกองแก๊สอยู่ด้านบนนะครับกองแก๊สก็จะมีเป็นกองกระดาษเป็นเขาเรียกว่ากองกองหยาบส่วนกองละเอียดก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่นี่กองหยาบจะเป็นตัวที่ติดกับหม้อแล้วก็พวกโซลินอยด์เนี่ยฮะคือปัญหาไม่ค่อยมีจะเป็นหม้อที่เป็น ตัวล่างสุดที่หงทองจะใช้นะครับมันจะมีตัวอื่นอีกที่ราคาถูกกว่านี้เราตัดปัญหาไม่ใช้เราใช้หม้อ Tomasetto ก็จะมีสองรุ่นสีฟ้าเป็น เอ็ก พี สีดำเป็น Nordic ตัวนี้ถ้าเป็นรถที่อย่างในวีโก้เนี่ยจะหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าตัวนี้จะเอาอยู่นะครับแต่การเอาอยู่ต้องอยู่ที่ซอฟต์แวร์ของ อี ซี ยู ที่ติดตั้งด้วยนะครับว่ามันมีการคำนวณชดเชยอัตราหัวฉีดหรือเปล่าแรงดันหม้อเวลาเหยียบ kick down แรงดันจะตกลงเยอะหรือเปล่านะครับ การทำ flow rate ให้มันสมบูรณ์การทำ flow ให้มันใหญ่การทำแป๊บทองแดงให้มันเหมาะสมแล้วก็การจูนชดเชยหัวฉีดในขณะที่แรงดันตกอันนั้นจะอยู่ที่ความเก่งของในแต่ละ อี ซี ยู อีกครั้งหนึ่งนี่ถือว่าเป็นหม้อมาตรฐานที่ดีที่ที่ที่เราเลือกใช้มาเป็น สิบ ปีแต่ต้องดูล็อตการผลิตแต่ละล็อตด้วยนะครับ ส่วนสวิตช์แก๊สของ เอ ซี นะครับก็จะมีสองแบบนะครับก็มีตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่เขาเรียกว่า แอล อี ดี หกร้อยนะครับก็คือเป็นตัวที่มันจะมีไฟอยู่ในระบบได้แล้วก็ตัวรุ่นที่ใช้กันมาในระดับประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นสีเขียวๆด้านในนะครับด้านวงกลมด้านในก็สวิตช์แก๊สไม่มีประเด็นอะไรนะครับส่วนมากเวลาถ้าเกิดว่าเราก็จะสั่งจะเป็นของใหม่ทั้งหมดที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วแต่ในในตลาดที่ เอ ซี มี ก็ถ้าได้ตัวไหนก็ตัวนี้มีหน้าที่ไว้เลือกสวิตช์อย่างเดียวเอาไว้เลือกเชื้อเพลิงอย่างเดียวครับ